อันนี้เจ้าของสวนทุเรียนเด้ครับนี่
มันเป็นสวน
<laughs> เป็นแล้วลุง ได้การแล้ว เตรียมดินแล้วนี่ เอาแท้ <laughs> โอ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้ผู้ข้าลูกสาวหล่ามาหาลุงคือเก่า มื้อนี้เพิ่นเตรียมดินครับ เพิ่นกำลังเตรียมดิน เดี๋ยวสิไปถามลาวว่าลาวเอาหยังผสมแหน่ครับ ในหน้าดินลาว นี่ สวัสดีครับ
ครับ
ปรุงดินเรียบร้อยแล้วนี่
ครับ ครับ
มีแต่ได้เอาเสื้อเหนียว
เอาปุ๋ยที่ไปหมักไว้นั่นแหละครับ
โอ้ น้ำหมัก
หมักกับขี้ควายหั่นนะ
หมักเฮิงอยู่บ่ครับ
เฮิงแล้วครับ ว่าเป็น 2 เดือนกว่าแล้ว
โอ้ หมักไว้ 2 เดือนเนาะ
ครับ
แล้วบัดนี้เอามาคลุกกับดิน
เอามาคลุกกับดินครับ
อ๋อ แล้วปลูกเมื่อใดครับบัดนี้
ปลูกรอฝนนี่แหละ ฝนตก
อ๋อ
แห้งจักหน่อยก็ปลูกแล้วนี่
เนาะ
เพราะว่าตามที่จริงก็เดือนนี้แหละ มันทั้งว่า ฝนบ่ตกนี่เด้ มันปลูกบ่ได้
<laughs> โอ้ อันนี้คลุกขี้งัวขี้ควายเนาะ ขี้ควาย ขี้ควายหมักเสื้อ
เสื้อปุ๋ยอันหั้นนะ ปุ๋ยส่วนผสมตะเลิมปูนตะเลิมแอ่งนะ
โอ้ ครับ ครับ คลุกเข้ากันบัดนี้
ครับ ของเกษตรเฮอมันทำ
โอ้ น้ำหมักบ่ ปุ๋ยน้ำหมัก เพิ่นเฮ็ดอยู่หั่นน่ะเนาะ อยู่หม่องลง โอ้ แม่นครับ
แม่นครับ
นี่ก็ใส่บัดนี้ก็มาปลูกแล้วบัดนี้เนาะ ได้ขุดอยู่บ่ครับ บัดนี้ปลูกครับนี่
ขุดแล้วครับ ขุดจักหน้อย ขุดพออันลงตั้งต้นมันหั่นละ
อ๋อ ครับ
เฮาบ่ได้ลงเลิกดอกว่า เฮาขุดโกยตัวพี้ขึ้นมาถม ถมมัน
ขุดปลูกเลยนี่ น้ำ เดินน้ำ
เดินมาแล้ว
โอ้ เดินมา รอแต่วางสายเนาะ
รอแต่วางสาย เดินจาก
ปลูกกัน
ปั๊มมาเลย เครื่องก็ยังบ่ได้มาใส่ซ้ำ ซื้อมาแล้วเครื่องก็ได้
โอ้
เครื่องติดตั้งก็ได้
ครับ
สร้างว่าบ้านมันปูนแล้วจังมาเฮ็ดเถอะผมว่า
โอ้ อันนี้คือเตรียมดินไว้ก่อนให้มันแล้วหมดแล้ว จักต้นต้นลุงอยู่นี่
ประมาณ
จักแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ 10 แถวเนาะลุงเนาะ
ครับ
10 แถว คันแม่นแถวละ 10 ก็ได้ โอ้ หลายเด้ครับ
บ่ได้ฮอดเด้ล่ะ
บ่
แถวละแปด
อ๋อ แปดต้น 80 กอเนาะ ลุงอุ้ยเนาะ
แปดต้น นี่นะแถวมัน
80 กอก็พอแล้วครับ เหลือเฟือแล้วเนาะ เนาะยายเนาะ 80 กอก็เมื่อยบ่แฮงเลยนี่เนาะ
นั่นน่ะ ซื้อปลูกหมากเงาะหมากหันน้ำหมาก
โอ้ ครับ คือพื้นที่นี่บ่ได้ปลูกเฉพาะอันทุเรียนเนาะลุงเนาะอันลุงเนาะ
ครับ
อุ้ยเนาะ
ข้างล่างหั้นก็
อ๋อ
สิปลูกหมากเงาะ หมากพวก
อ๋อ
มังคุด มังคิด พวกที่ว่ามักต้องการน้ำนะ
โอ้ ขึ้นน้ำได้ พวกหมากเงาะ หมากมังคุด
ครับ
อ๋อ
พวกมังคุด อันหมากลำไยหมู่นี่ละลงไปครับ
อ๋อ ครับ ลำไยก็ปลูก คือมันได้กินเบิดเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับ เพื่อเป็นพืชผสมเลยครับ
อ๋อ ครับ ครับ โอ้ แสดงว่าเอาขี้ควายหมัก เอาขี้ควายหมักมาติคลุกเข้ากับดินก่อนอันนี้เนาะครับเนาะ
อาหารอย่างนั้นแบบจะเว้าอะไรอย่างนั้นมาทาทางนั้นเนาะ คือ
ครับ
ครับ
แต่โคโดมาใส่อีกจักหน่อย อ๋อ
ซื้อไว้แล้ว ขี้ควายก็ได้อยู่
อ๋อ
ซื้อ 50 100 กว่าสอบ
ครับ ปลูกแล้วมีหยังก็ปรึกษากันได้ลุงเอ้ย ครับ ให้เฮา ครับ เนาะ เฮ็ดสวนนำกันนะ
ครับ
ต่างคนต่างดูแล ครับ ซ่อยกัน ซ่อยกัน เพราะว่าพื้นที่แต่ละหม่องมันบ่คือกันเด้
หัวคิด เอาใส่หลายหัวคิด
<laughs> เออ
กัน
เวลามื้อปลูกค่อยจั่งมาเล่นนำอีก
ครับ
อันนี้มื้อนี้เตรียมดินครับ ครับ แฟนเพจลูกสาวหล่าผู้ใดอยากเบิ่งตอนปลูกก็ติดตามเพจผมไว้เด้อครับเด้อ กดติดตามไว้ เดี๋ยว
ถ้าปลูกจั่งมาเบิ่ง
เออ ลุงอุ้ยแล้วว่าเดี๋ยวมื้อปลูกจั่งมาเบิ่งอีกรอบนึง อันนี้เตรียมดินครับ คือเตรียมดินผมสรุปให้เลยครับ เตรียมดินก็คือมีขี้งัวขี้ควายหมัก ใส่น้ำหมักนะครับ ไว้ 2 เดือน แล้วก็มาคลุกเข้ากับไอ้ดิน แล้วก็หมักดินไว้ครับ จนกว่าฝนจะตกแล้วว่าจั่งสิปลูกครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ครับพี่น้อง ยกโคกนิดนึงครับพี่น้อง นี่
ถ้าเฮาบ่ไถก็ยกโคกเอา
อ๋อ ถ้าบ่ไถก็ยกโคกเอา เพิ่นว่าครับพี่น้อง มันเป็นภาษาพื้นบ้านผมเด้อครับเด้อ เป็นภาษาญ้อ ลองฟังเบิ่งครับ ผมคิดว่ามันมีเสน่ห์ในตัวอยู่บางครั้งก็ได้ครับ ก็จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเบิ่งคลิปผม แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม จั่งใดก็อย่าลืม ผมฝากอีกทีนึง อย่าลืมเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
ครับ